สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ วันนี้เราจะมาบอกวิธีผ่าบอนสีโดยไม่ใช้ดินกันนะคะ วิธีนี้นะคะได้ผลเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูนะคะว่าทางฟาร์มคุณแม่เปล่งใช้อะไรค่ะ
ก่อนจะไปรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ
หลังจากที่เราได้ต้นบอนสีมาแล้วนะคะ เราก็จะทำการเอาต้นบอนสีเนี่ยนะคะมาฝานนะคะ ฝานเอาตัดจอมออกแล้วเราก็จะเอาจอมของบอนสีอันนี้นะคะ ไปล้างให้สะอาดนะคะ ไม่ต้องแช่น้ำยาเลยนะคะ ก็ล้างให้เขาสะอาดให้ยางเขาหายค่ะนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ออกหัวเร็วนะคะ ทีเนี้ยประมาณอีกสองเดือนเราก็จะเอาหัวเนี่ยนะคะ เอามาผ่าอีกนะคะ เราก็จะทำวนอยู่อย่างเงี้ยบ่อยๆนะคะ เราจะได้จำนวนเยอะถ้าเกิดใครทำขายนะคะ ทางฟาร์มคุณแม่เปล่งก็แนะนำวิธีนี้เลยนะคะ ไม่ต้องรอ สี่ห้า เดือนที่จะให้หัวเขาใหญ่หรอกค่ะ ประมาณสองเดือนเนี่ยหัวเขาโผล่มาสักประมาณเซนนึงก็ตัดเลย แล้วก็เอามาสับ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 นะคะ แล้วก็เอามาทำการชำ เอามาทำการผ่าได้อีกเลยนะคะ หลังจากที่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอา อ่าต้นบอนเนี่ยนะคะ เอาปลูกไว้เลยนะคะ ปลูกไว้ก่อนเลย แล้วเราก็จะไปดูการผ่าหัวกันค่ะ และนะคะชิ้นบอนที่เราจะผ่าเนี่ย เราผ่าฝานออกมาแล้วแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ สำหรับเขี้ยวนะคะ เราสามารถที่จะเอาไปตัดเอาไปชำได้ แต่วันนี้ฟาร์มคุณแม่เปล่งขอทำเร็วๆนะคะ โดยผ่าครึ่งค่ะนะคะ เพื่อนๆผ่าแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่เป็นหรืออะไรนะคะทำแบบนี้เลยแล้วจะได้เยอะมากๆเลย เพื่อนๆจะแบบเฮ้ยมันเป็นไปได้หรอที่จะเป็นเป็นค่ะ เพราะว่าเราเคยทำมาแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ เดี๋ยวอันนี้งอกเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาให้ดูอีกทีนะคะ เพื่อนๆผ่าแบบนี้เลยค่ะ ผ่าเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อนๆต้องใส่ถุงมือด้วยเนาะ ถ้าเกิดใครไม่ชินนะคะ ใครไม่ชินมันจะคันนะคะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนคันนะคะ ก็ใช้ดินนั่นแหละค่ะ ดินที่เราปลูกบอนนั่นแหละ เอามาถูๆๆนะคะ ความคันนั้นก็จะหายไป เป็นวิธีธรรมชาตินะคะ วิธีธรรมชาติของสมัยโบราณนะคะ เนี่ยนะคะ เพื่อนๆผ่าอย่างนี้เลยนะคะ ตัดผ่าให้เป็นเสี้ยวๆค่ะเพื่อนๆ แล้วเราจะมาตัดครึ่งอีกทีนะคะ แบบนี้ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ตัดครึ่ง ไอ้ชิ้นขาวๆเนี่ยเพื่อนๆ เป็นนะ ไม่ใช่ไม่เป็น มันงอกได้ด้วยนะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองเอาไปทำดู เขางอกได้จริงๆค่ะ เพื่อนๆสามารถซอยแบบนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เป็นแน่นอนนะ ก็หั่นให้สวยๆก็ได้ค่ะ แต่ฟาร์มคุณแม่เปล่งวันนี้รีบหน่อยเนาะ ก็หั่นแบบนี้จริงๆได้เยอะกว่านี้นะ แต่เราหั่นได้แค่นี้พอนะ จากนั้นนะคะเราก็เอาชิ้นบอนที่เราหั่นเป็นเนี้ย เอาไปล้างน้ำโดยที่ฉีดน้ำให้มันวนๆนะคะ อันนี้วันนี้เราไม่มีตะกร้าเนาะ ฉีดให้เขาวนๆในในใส่ตะกร้าเนี่ยค่ะ ฉีดให้เขาสะอาดล้างให้เขาสะอาดแล้วเพื่อนๆไม่ต้องเอาไปใส่น้ำยา กันเชื้อราหรือเอาปูนน้ำปูนอะไรไม่ต้องไปใส่เลย เนี่ยทำแบบเนี้ยล้างแบบเนี้ยให้สะอาดล้างหลายๆน้ำเอาให้ยางเขานะคะ ออกให้หมดนะ ให้เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ให้มียางติดนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเอาชิ้นบอนเล็กๆของเราเนี่ยเพื่อนๆสามารถจะผ่าเล็กกว่านี้ได้นะ บางชิ้นเนี่ยเกิดเป็นสองต้นเลยด้วยซ้ำเลยนะคะ แบบเนี้ย จากนั้นเราก็จะเอาชิ้นบอนเนี่ยที่ล้างสะอาดแล้วเนี่ยไปวางบนกระดาษทิชชู่นะคะ อย่าใช้หนังสือพิมพ์นะคะเพื่อนๆนะคะ เราจะไปไว้วางทิชชู่แบบนี้เลย เนี่ยค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะวางเรียงแบบนี้เลยนะคะ ให้เขาแค่หมาดๆนะคะ หรือว่าเพื่อนๆตากแล้วเนี่ยก็จะลองยกทิชชู่ดูนะคะ ถ้าเกิดเขาหล่นเนี่ยแสดงว่าอันนั้นเนี่ยได้ที่แล้ว ถ้าเกิดเขายังไม่หล่นแสดงว่าเขายังไม่แห้งนะคะ ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะเนี่ยก็แยกให้เขามัน ห่างๆกันซะหน่อยนะ วิธีนี้เนี่ยจะได้ผลมากๆเลยนะคะ เราไม่ค่อยได้ออกมาทำคลิปเลยช่วงนี้นะคะ เพราะว่าหลังจากปีใหม่เนี่ยงานในสวนค่อนข้างยุ่งนิดนึง แล้วก็มีบางท่านเข้ามาชมในสวนบ้าง บางทีเราก็ต้องทำ หลายๆอย่างในสวนนะคะ ก็เลยไม่ค่อยทำคลิปเลย ปกติเราจะลงคลิปทุกวันเลย คลิปนู่นคลิปนี่ทำอะไรของในสวนนะคะ ก็เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะ วิธีนี้เราจะไม่ใช้ดิน เดี๋ยวเราไปใช้อะไรเนี่ย เราไปดูกันเนี่ยค่ะ ตากไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือ สองสาม ชั่วโมงก็ได้ค่ะ ให้มัน หมาดๆนะคะ เห็นไหมคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะเราก็จะเตรียมนี่เลยค่ะ เพอร์ไลท์นะคะ หินเพอร์ไลท์เรานี่แหละค่ะ และจะดีอย่างหนึ่งเวลาเรา ใส่ไปแล้วนะคะ ต้นบอนเราเวลาเขาเริ่มจะนานๆเนี่ยเขาก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นสีเขาจะกลายเป็นสีดำนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะเอาเพอร์ไลท์นะคะเพื่อนๆเอาต่อกันเลย เอาเพอร์ไลท์เนี่ยค่ะ ไปล้างน้ำให้ใสเลยนะ ไปล้างน้ำขุ่นๆเขาให้ใส อันนี้เราเคยใช้มาแล้วมันก็เลยใสแล้วไปล้างน้ำแล้วก็ ให้เขาใสเลยเนี่ย ฉีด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 เข้านะคะ ให้ให้ความขุ่นของพวกผงอะไรเนี่ยให้ออกให้หมดเลยนะคะ ทำแบบนี้เลยนะเพื่อนๆ หลังจากที่เขาใสแล้วเนี่ยสะอาดแล้วเนี่ย เราก็ทำให้มันสะเด็ดน้ำไม่ต้องให้สะเด็ดหมดนะ ให้มีน้ำหยดหน่อยๆนะคะ เราไม่ต้องไปเติมน้ำอีกนะคะ เนี่ยค่ะ ทำให้แบบเนี้ยให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาหินเพอร์ไลท์เนี่ยไปใส่กล่องกล่องที่เราเตรียมไว้เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆหยดแค่นี้พอนะ แล้วก็เอาไปเทใส่เลยอุ้ยหกนะคะก็เทใส่นะคะแล้วก็เราก็จะทำให้เรียบให้เสมอกันนะแล้วก็จะเอาชิ้นบอนที่เราผ่าไว้เนี่ยไปเรียงเลยค่ะอย่าให้ติดกันเนาะเรียงให้ให้มันเป็นระเบียบหรือว่าแล้วแต่เพื่อนๆจะเรียงแบบไหนก็ตามสบายใจเลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะ เรียงเสร็จเราก็ปิดฝาเนี่ยทิ้งไว้ประมาณ เดือนหนึ่งหรือสี่สิบห้าวันอะไรเงี้ยค่ะถ้าเกิดรู้สึกว่าเขางอกแล้วเขาจะแห้งๆเพื่อนๆสามารถที่จะเอาฟอกกี้นะคะฉีด ฉีดได้นะคะ ไม่เป็นไรเพื่อนๆจะบอกว่าให้เขางอกปุ๊บเราก็สามารถจะแยกเอามาใส่ ที่ชำได้เลยนะคะใส่แก้วกาแฟอะไรเงี้ยชำได้เลยนะคะ ทำแบบนี้เลยฟาร์มคุณแม่เปล่งทำแบบเนี้ยนะคะเพื่อนๆลองเอาไปทำตามดูหรือว่าเพื่อนๆมีวิธีไหนมาแนะมาบอกมาคุยกันแล้วเราจะมาทำคลิปให้ดูอีกทีนะคะ ก็แบบนี้เลยค่ะฟาร์มคุณแม่เปล่งทำแบบนี้ง่ายๆเลยเพื่อนๆอย่าลืมนะคะถ้ามีอะไรอยากจะคุยกับฟาร์มคุณแม่เปล่งไปติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งได้นะคะเราสามารถจะพบปะพูดคุยกันได้ที่นั่นแล้วเราก็จะมีบอนสีมาแบ่งปันกันด้วยที่นั่นนะคะเป็นบางครั้งนะคะเพราะว่าทางฟาร์มคุณแม่เปล่งตอนนี้กำลังผ่าหัวบอนสีทุกชนิดเลยค่ะ เพราะว่าที่ปาดบอนสีได้เร็วก็จริงแต่ว่าได้จำนวนน้อยแต่ความต้องการของเพื่อนๆค่อนข้างเยอะนะคะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็เลยต้องผ่าแบบนี้นะคะใช้เวลานานหน่อยเพราะว่าบอนสีบ้านเราค่อนข้างจะเยอะเนาะเราก็เลยจะต้องผ่าและเพราะว่าฝานแบบนั้นไม่ไหวเรารอเรารอ ได้จำนวนไม่ทันเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆนะคะลองเอาไปทำดูกันนะคะวิธีนี้รับรองได้ผลจริงๆนะคะก็ถ้ามีคำถามอะไรเพื่อนๆสามารถจะเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้ คลิปของฟาร์มคุณแม่เปล่งได้นะคะพวกเรายินดีจะตอบคำถามแล้วก็ถ้ามีสิ่งไหนที่เราพอจะช่วยได้หรือตอบคำถามได้ทางฟาร์มคุณแม่เปล่งยินดีมากๆค่ะที่จะตอบคำถามเพื่อนๆนะคะ และก็เพื่อนๆอย่าลืมฝากกดติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งแล้วก็ช่องของแม่เปล่งล้านวิวด้วยนะคะพวกเราก็เป็นชาวสวนแท้ๆนะคะเพื่อนๆยังไงก็ฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆพูดต่อเสร็จแล้วเนี่ยก็เอา กระปุกอันนี้นะคะไปตั้งไว้ใต้นะคะ ที่ลำไรนะคะแสงไม่มากพอเออแสงมากพอนะคะ ไม่ แล้วก็ แต่ของเราเนี่ยจะไปใส่ที่ตู้อบไว้นะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกคนมีความสุขกับการปลูกบอนสีมากๆค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ